กดไลฟ์อยู่แล้วตรงไหน เอ้า เอาทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ เอ้า iPad มันก็เป็นไปคนละอย่างนะทีนี้มันไม่เหมือนมือถือนะทีนี้
ใช่มันจะไม่เหมือนกันนะแต่ละอันอะ
อ้าวมันไม่มี
iPad จะอีกแบบหนึ่ง
ตรงไหนตรงเชิญคนมันไม่มีเลยทีนี้ที่เชิญคน เอ้า โอ้พี่พี่พี่อ๋อนี่นี่นี่ที่เชิญคนเป็น
พี่มองไม่เห็นนะ อ๋ออยู่ข้างล่างเออ
ข้างล่าง
เออไหนหนูกดอินไว้รูปอ่ะเนี่ย
โอ้ ทีนี้มากด
กดชวนรูป
อินไว้ตัวนี้ปึ๊บ
จะมองไม่เห็น
เห็นไหมสีฟ้านี่
อ๋อ อินไว้อ่ะกดไปที่
นี่มันจะเป็นอย่างนี้เป็น
เออ copy เออเออกด
นี่นะตัวตัว copy นี่นะ
copy เลย
โอ้นึกว่าตัวนี้หนูนึกว่า
จ้ากดเลย
ตัวข้างบน อ๋อ
ไม่อันข้างล่าง เออ
copy
เออเนี่ยกดตัวนี้เออแล้วหนูก็หนูไปเอามันออกเอาไอ้ตัวลูกต่างออก
กดออก
กดกากบาทออก
กดออก ออก
จ้าเออแล้วทีนี้หนูมีตรงที่วางห้อง ห้องแชทหนูมีที่วางไหม
อ๋อใจ <laughs> ลองกล้องเฉยๆเด้อค่ะเดี๋ยวจะลองจะลองเชิญหน่อยยายสีเมียฝรั่งด้วยสวัสดีค่ะพี่โตโต้
เออลองเชิญอันทีนี้หนูกดวางเลยกดไปตรงช่องที่เราจะต้องพิมพ์แชทน่ะ
มันมันไม่มีที่กดเลยนะพี่อุ้มมันจะกดตรงไหนล่ะคะ
หนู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 หมุนหนูเห็นห้องแชทไหม ทางขวามือมันมีห้องแชทไหมทางขวามือมันจะมีแถบน่ะ ขวามือของจอหนูอ่ะ หันมาทางขวามือ
ตรงไหน
เนี่ย
มันมีแชทอยู่ข้างล่าง
มันจะมีห้องแชทเนี่ยข้างล่างมันมีเขียนว่าอะไรบ้าง
ข้างล่างก็มีคนมา
ข้างล่างจอหนูว่ามันเขียนว่าอะไร
เสร็จแล้วกินอ๋อเข้ามาอยู่ ตรงไหนไม่รู้ <laughs> ยาย
เดี๋ยวตกข้างบนมันมีเป็นแบบห้องไม่มีห้อง ไม่มีห้องแชท เดี๋ยวนะพี่มองไม่เห็นอ่ะ ดึงดึง มีไก่
เห็นบอก ตรงที่สำหรับเรา
เออจะเป็น เออแท็บเล็ตมันจะเป็นแบบนี้เนาะ
มันไม่มีที่
มันจะไม่มีช่องให้
ไม่มีช่องให้เราวางเลยนะหนูไม่สามารถ
ให้วาง ที่จริงมันต้องมีอ่ะมันต้องอยู่ตรงมันต้องมีที่ใดที่หนึ่งพี่คิดว่ามันต้องมีหนู อันนี้อ่ะข้างล่างข้างข้างล่างไอ้ตรงมีเอ่อมีมีไมโครโฟนมีกล้องแล้วก็เลื่อนไปอีกมันมีอะไร
มีไมโครโฟนมีกล้อง อันนี้มันเขียนว่าอะไรไม่รู้หนูดูสิ
อ๋อมี guest อ๋อ มี guest ก็คือผู้มาเยี่ยมนั่นไงข้อความที่ส่งแชทได้อ่ะ
โพสต์คอมเมนต์นี่นะเออนี่ไง
เออแล้วหนูก็กดวางเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเอาใหม่นี้
โพสต์คอมเมนต์นี่นะ
หนูคอมเมนต์อ่ะเออแล้วหนูก็กดค้างมันขึ้นคำว่าวางไหม
โอ้ตรงแชทนี่นะลองกดคำว่าแชทสิ
ใช่ หนูลองพิมพ์ก่อนมันได้ไหมเอาหนูลองพิมพ์อะไรก็อยากก็ได้เออยินดีต้อนรับค่ะอะไรเงี้ยหรือสวัสดีทุกคนค่ะอะไรเงี้ยแล้วแล้วลองกดส่งที่มันได้ไหมลองกดก่อน
ไม่ใช่ นี่นี่นี่
ลองกดแชทก่อน
โอ้มันมันไม่ได้เลยนะพี่อุ้มตรงไหนไม่รู้
เหรอ
มอ
อะไรไอ้ข้างบนน่ะ เดี๋ยวนะเออตรงเนี้ยเออเดี๋ยวนะ
private chat เหรอหรือว่าตรง private
ตุ้งตุ้ง อ๋อไม่ใช่ตรง private chat ไม่ใช่ไอ้ข้างบนสุดเลยหนู อันบนสุด
post comment นี่นะ
นั่นแหละโพสต์คอมเมนต์นั่นเออนั่นแหละนั่นแหละอันนี้แหละ หนูกดมือค้างไว้ กดค้างไว้มันขึ้นคำว่าวางไหม
โอ้นี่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 
ก็ใช่ไง เออหนูกดคำว่าหนูกดค้างไว้
โอ้หนูดันไปก๊อปปี้คำว่าแชทอีกเมื่อกี้มันก็เลยไม่วาง
อ๋องั้นก็ไป copy ใหม่
ขอโทษเด้อค่ะกำลังทดลองเครื่องอยู่เด้อจ้าแป๊บหนึ่งเด้อค่ะ
ไปใหม่แล้วก็ไป copy ใหม่ เออออกไปใหม่ทีนี้หนูออกไปใหม่ ไปอินไว้ใหม่
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับอ๋ออินไว้ใหม่นะคะอินไว้
ค่ะ copy
Copy
อ่า
เขา
กด copy แล้วก็กด pop up ออกไป กด copy กดเลย
Copy ครั้งเดียวหรือว่าสองครั้ง
อ่าโอเค ไม่ครั้งเดียวพอ ทีนี้หนูกด
ก็ออกไป
กดออก แล้วก็เข้าไปตรงเมื่อกี้
เข้าไปตรงนี้เมื่อกี้
ใช่ แล้วกดค้างไว้ กดนิ้วค้างไว้ มันขึ้นไหม ค้างแล้วก็ปล่อย ขึ้นคำว่าว่างไหม
วางเออขึ้นขึ้นขึ้น
เออ แล้วหนูก็กด enter เลยทีนี้
เออขึ้นอยู่ค่ะโอ้
ได้ยัง
โง่นะคะมีผัวฝรั่งก็ยังโง่อีกนะฉันนะคะ
ไม่หรอก มันแต่ละเครื่องมันไม่เหมือนกันโตโต้
เออทั้งมือถือกับ iPad มันคนละอย่างกันเนาะ
ไม่เหมือนกัน เออ ถ้าเราไม่รู้ก็คือไม่รู้อ่ะ
เอาอย่างนี้ไปก่อนก็ได้โตโต้โอ้ค่ะพี่พี่เจพี่ซี
ได้ไหมคะ ได้ยัง
ได้แล้วค่ะรู้แล้วทีนี้พี่อุ้มขอบคุณมากๆนะคะโตโต้ว่าจะออกไปตลาดนะครับโตโต้ลองเฉยๆเพิ่งลงจากเวทีค่ะทุกๆคนค่ะ
อ๋อโอเค จ้า จ้า
<laughs> ขอโทษด้วยจ้าพรุ่งนี้โตโต้ถึงจะขึ้นราวๆหนึ่งทุ่มบ้านเรานะคะบ่ายโมงตรงของทางยุโรปค่ะพี่สี่ขอโทษด้วยจ้าพรุ่งนี้ค่อยคุยกันนะคะขอบคุณมากๆทุกทุกคนค่ะ